สมรักษ์คำสิงห์ติดต่อเข้ามาครับหลังจากที่เป็นข่าวสจ.ดำยิงตัวตายผมต้องบอกอย่างหนึ่งนะผมก็ตกใจเหมือนกันทีนี้ครับพอถามไปถามมาเนี่ยเดิมเนี่ยนะสมรักษ์คำสิงห์เนี่ยโดนหลอกเอาเงินไปประมาณ ห้าสิบหกสิบ ล้านไปซื้อลอตเตอรี่จากขบวนการตุ๋นน่ะจ่ายเงินแล้วไม่ได้ของแล้วก็ไม่คืนเงินด้วยพอปรากฏเป็นข่าวดังลงหนังสือพิมพ์ลงทีวีปรากฏว่าสจ.ดำติดต่อเข้ามาบอกพี่สมรักษ์เรารู้จักกันมาตั้งนานทำไมไม่มาซื้อกับผมผมก็ขายลอตเตอรี่เหมือนกันด้วยความที่คุณสมรักษ์คำสิงห์พี่บาสนะฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเป็นคนซื่อๆเชื่อใจคนง่ายหอบเงินสดยี่สิบกว่าล้านรอบแรกไปซื้อเลย ปรากฏสจ.ดำหาหวยให้ได้จริงๆหาลอตเตอรี่ให้ได้จริงๆไม่มีปัญหาแต่รอบที่สองครับรอบที่สองเนี่ยสั่งกันไป สองพัน สองพัน ปึกปรากฏว่าได้มาไม่ครบแล้วก็เป็นการสอดไส้สอดไส้ที่ว่าคือตอนส่งมอบลอตเตอรี่ไม่บอกว่าครบหรือไม่ครบพอให้มาเสร็จปุ๊บพี่บาสมานับที่บ้านปรากฏว่าขาดไปอีกแปดร้อยกว่าชุดเออแปดร้อยกว่าปึกแปดร้อยกว่าปึกนี่ก็เป็นหลายล้านนะครับงวดที่สามพี่สมรักก็เลยสั่งน้อยลงเอาแค่พันปึกแต่ก็ยังสั่งอยู่นะหลังจากนั้นปรากฏว่าได้ของไม่ครบก็พยายามติดตามทวงถามกันมาเพราะว่าพี่สมรักไปเอาเงินจากชาวบ้านที่เขาระดมกันมาผ่านสมรักคำสิงอีกทีหนึ่งคือเอาง่ายๆนะเงินที่เอาไปอ่ะไม่ใช่เงินสมรักคำสิงคนเดียวเป็นเงินคนอื่นอีกหลายร้อยชีวิตที่ฝากมาซื้อทีนี้พอซื้อไปแล้วปรากฏว่ามีปัญหากันก็พยายามติดตามทวงถาม พี่สมรักเองก็เล่าให้ฟังครับว่ามีคนเสนอมาช่วยเยอะแยะไปหมดแต่สุดท้ายวันที่มีการยิงตัวตายทั้งบ้านเนี่ยวันนั้นเนี่ยตอนเช้าอ่ะเขานัดพี่สมรักเข้าไปหาที่ร้านอาหารของเขาเพื่อจะคุยแล้วก็เพื่อจะจ่ายเงินเรื่องหนี้ปรากฏว่าพี่สมรักก็ไปตามนัดแต่พอไปถึงร้านเสร็จปุ๊บก็นั่งรอครับรอนานมากไปตั้งแต่ช่วงสายๆอ่ะรอจนถึงบ่ายก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรสุดท้ายตำรวจมาพบที่ร้านอาหารบอกว่าเจ้าของร้านที่นัดพี่สมรักเนี่ยยิงตัวตายแล้วแล้วก็ตายทั้งบ้านแกก็ตกใจสิครับแกก็ตกใจทีนี้ครับเมื่อวานที่ผมคุยกับพี่สมรักนะประโยคนึงที่ก็ถามเอาแล้วเงินผมเกือบสิบล้านอ่ะผมจะได้คืนไหมผมบอกอย่างหนึ่งนะครับลูกเมียตายหมดผมถามพี่สมรักว่าอ้าวแล้วพ่อแม่ของสจ.ดำยังอยู่ไหมเขาบอกพ่อแม่ยังมีแล้วสจ.ดำก็ยังมีทรัพย์สินอ่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้สิทธิตามกฎหมายฟ้องพ่อแม่สจ.ดำนะครับเพื่อเอาเงินเกือบสิบล้านคืนมาแต่บอกเลยนะครับเรื่องนี้ไม่ได้ง่ายแต่ขั้นตอนทางกฎหมายก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมายครับลูกตายเป็นหนี้ทรัพย์สินตกทอดแก่บิดามารดาบิดามารดาก็ต้องรับชดใช้ให้ตามที่มีสิทธิ์รับเงินในกองมรดกยังไงเรื่องนี้นะครับผมบอกพี่สมรักว่าทำใจไว้หน่อยนะสิบล้านอ่ะอาจจะศูนย์ก็ได้เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้มีหนี้แค่พี่สมรักเจ้าเดียวก็ได้